สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะอนุกรรมการเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านหัวนาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยความมั่นคงได้แก่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่334กองบังคับการควบคุมที่2หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่5และกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่3รวม120ถุงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกันนี้องคมนตรีได้รับฟังสรุปงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ฐานปฏิบัติการบ้านหัวนาตั้งขึ้นเมื่อปี 2506 เพื่อปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนรักษาความสงบเรียบร้อยและสร้างความปลอดภัยความผาสุกให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวม313ถุงและเสื้อกันหนาวไปมอบให้แก่เด็กในพื้นที่โครงการจำนวน3โครงการ78ตัวได้แก่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านดอยดำและโครงการสถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตรป่าไม้สิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแปกแซม สร้างความปลื้มใจในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎรและผู้ปฏิบัติงานครั้งนี้ โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมแปลงปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้าซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคเนื่องจากพื้นที่โครงการตั้งอยู่ในพื้นที่สูงอากาศหนาวเย็นตลอดปีทำให้เมล็ดกาแฟที่นี่จึงมีคุณภาพที่ดีและเป็นที่นิยมของตลาด จากนั้นได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์ของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2544 ตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาให้ได้มีที่อยู่อาศัยที่ทำกินเป็นหลักแหล่งพร้อมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ร่วมกับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางคนอยู่ร่วมกับป่าในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่พร้อมทั้งอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธารให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนต่อไป ผลการดำเนินงานสนองพระราชดำริของหลายหน่วยงานพบว่ายังคงรักษาสภาพป่าเดิมที่สมบูรณ์จำนวน 12,500 ไร่ นอกจากนี้ยังมีการปลูกฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมจำนวน 2,274 ไร่รวมทั้งการปลูกป่าหวายเพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์และมีจิตสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติส่งผลให้ผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์ปัจจุบันราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เฉลี่ย 146,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้หอประชุมโรงเรียนบ้านวังมนตำบลโคกม่วงอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นางศิวพรฉั่วสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบภัยหนาวจำนวน 500 ผืน จังหวัดหนองบัวลำพูมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภาวะอากาศหนาวเย็นในปี 2563 จำนวนมากจังหวัดหนองบัวลำพูได้ร่วมกับส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดมูลนิธิหน่วยงานเอกชนมอบผ้าห่มกันหนาวไปแล้ว 14,300 ผืนและในวันนี้จังหวัดหนองบัวลำพูได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มามอบให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอโนนสังจำนวน 200 ผืนอำเภอศรีบุญเรืองจำนวน 200 ผืนอำเภอนากลางจำนวน 100 ผืนรวมจำนวน 500 ผืนซึ่งการมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้นอกจากช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับประชาชนได้ระดับหนึ่งแล้วยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ประสบภัยหนาวมีกำลังต่อสู้ชีวิตได้ต่อไปและต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ รวมทั้งยังทำให้เข้าใจถึงความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง ผู้แทนหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไป นำจากการดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยความจงรักภักดีพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิพลเอกนิพนธ์ภารนิตพร้อมด้วยนายบรรพตหงทองและนายชัยวัฒน์สิทธิบุตรชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศและชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศรุ่นที่ 11 โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ บริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยจำกัดบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารราชกระบังสมาคมภัตตาคารไทยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนเครือข่ายพนักงานราชการไทยบริษัทดัชมิลประเทศจำกัดกรมอนามัยสมาคมซอนต้าประเทศไทยคณะประธานจัดงานตรุษจีนเยาวราชและประชาคมนักธุรกิจย่านเยาวราชสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงเรียนสิริรัตนาธรเขตบางนาและบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ